ค่าเข้าอุทยานใช่เลย
คนละ40 บาท
เดินไม่สะดวกไงเข้ามาข้างในก็จ่าย40 บาท แต่ถ้าเดินสะดวกก็เดินเลยเดินเดินไป
เหมือนเราไงเราเอง
ประหยัดไปได้40 บาท หมดแล้ว พอไก่แบ่งให้หมาหมาก็สนิทเลยแดง มาคุยกันหน่อยหิวเหรอกับหมาได้แล้วล่าสุดแดงแดงใช่ไหมชื่อแดงอะแม่ก็น้ำตาลเดา